นะคะที่ติดตามชมซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันทุกๆวันเนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้ก็เรื่องที่น่าสนใจนั้นนะคะ ก็มีเรื่องพร5ประการ ดูเพลินๆนะคะ เรื่องนี้เพลินมากค่ะ มีแต่คนสวยๆหล่อๆหน้าตาน่ารักนะคะ แล้วก็เรื่องมีเส้นลายที่ค่อนข้างจะชาวบ้านก็ใกล้เคียง <laughs> ทำให้เราได้เห็นนะว่าปกติแล้วเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในชนชั้นที่มีทั้งแบบประชาชนทั่วไป มีทั้งพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ขุนนางเนี่ยเขาอยู่กันอย่างไรนะคะ ในสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือก็ได้ดูผ่านเรื่องนี้ค่ะสำหรับมันก็มีอยู่ฉากหนึ่งในช่วงแรกๆอ่ะเพื่อนๆได้จำฉากที่ท่านแม่ลี่อะค่ะลี่ฮูหยินเนี่ยไป สวดนะคะ ขอพรจากวัดนะคะ ก็เอารูปของลูกสาวเนี่ยไปวางไว้ด้านบนเพื่อที่จะแบบอธิษฐาน ขอให้ได้ลูกเขยที เพราะเหลือลูกสาวอีก4คนที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ ทีนี้แล้วก็จะมี คำพูดที่พวกเราได้ยิน แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ตัวละครฉิงหนูนะคะ ฉิงหนูนั้นพูดขึ้นมาในใจของนางว่า นางทำไมไม่เอาแบบไม่เห็นค่าเป็นลูกสาวไม่เห็นขอพรให้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนางเองนั้นก็กำพร้าสามีมานานแล้ว เพราะว่าลูกชายของตระกูลลี่นั้นจมน้ำตายในช่วงที่ช่วยฉิงหนูนั้นขึ้นมาจากน้ำนั่นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะคะ ว่าทำไมลี่ฮูหยินนั้นถึงไม่ขอพรเรื่องคู่ครองให้กับฉิงหนูด้วย หรือว่า